ถ้าเทียบร้านเหล้าที่กรุงเทพกับพี่สำลีกูว่าอันนี้พอกว่าเยอะเลย
เธอก็พอ
อันนี้พอกว่าเยอะ
ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ
เนี่ยมันแลกได้มันแลกอุ้ยเหี้ยมันได้หลุยหนึ่งใบมันได้10 ลูกก็ดู เหี้ย
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม AIKA HIROSHI นะครับ หรือในโลสายฟ้าครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับ ผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับ ตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ สายฟ้าตัวแบก เป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับ ผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ
มาเพื่อซ่อนในดวงตา ได้เห็นว่าอะไรลวงความใน ปิดไว้ไม่กล้าเธอบอกสักที
คนเยอะจัดอะ
ว่าแกจนป่านนี้มันคงไม่มีอะไรจะสูงหนุ่มขาวก็คงจะมีแต่ใจจะสดจะหวานก็คงต้องกลานออกไปบอกใจว่าสังขารไม่ดี เราเองจะเอาอย่างไรความเก่านั้นมีแต่ตัวแต่ใจจะเด็ดดอกฟ้าก็คงไม่ผ่านกระไดเดินสูงและขาก็ไม่ดี มีใจต้องทำอย่างไรคนอย่างเขาก็คงไม่ทันอะไรแกจนป่านนี้คงเป็นในเต้าต่อไปวอนขอเพียงเธอแค่ห่างตา เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาไม่ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อซ่อนในดวงตา ได้เห็นว่าอะไรลวงความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา ทำให้รู้ว่าเธอมีใจปานเท่านั้น
โฟมกระเป๋าเลย
จะไม่ขออะไรเลย
ชี้อะไรครับ
ไม่ขอความสัมพันธ์แค่ขอวันเวลา
โฟมกระเป๋าอะไรเอาข้าวใช่ไหม
ได้เชยได้ชมอย่างนี้ ก็พอ
รอจัดรู้ว่าจะติดจริงครับพอไปตอนบังคับพี่อ้วนซื้อกล่องยนต์
ก็อีกหนึ่งเพลงพิเศษนะสำหรับวันนี้นะ เพราะว่า ไม่ขออะไรมากมายสำหรับวันนี้ก็ขอให้แค่มีทุกคนก็พอสำหรับ
ปัญญาอ่อน
My Bar วันนี้
ครับ
สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้สึก และสิ่งที่ฉันไม่เคยจะนึกว่ามีแต่แล้วฉันก็ได้พบใจ ได้พบจากเธอเธอคนนี้
สวัสดีครับ
เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไรอีกแค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วแค่คนนี้
มายังฟ้า
นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
พี่สำลีร้องดีปะ
เนี่ยอยู่ซ้ายพี่เนี่ยหันซ้ายไปดิ
แต่ว่าเพลงมันดัง
จะไม่มีวันไปไหนสัก
เขาร้องดีจัดเลยเนาะ
ลองดีลองดี
ฉันสัญญาว่าฉันจะ
อยู่ร้านเหล้าเลยเฮีย
เธอคนสุดท้าย
หน้าแก่
ถ้าเทียบร้านเหล้าที่กรุงเทพกับพี่สำลีกูว่าอันนี้พอกว่าเยอะเลย
อันนี้พอกว่าเยอะ
ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอ
ชื่ออะไรนะที่พี่เจแปน
แค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้ว ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้
คุณเยติ
ว่าเขาไม่เอากล่องเตือนไปตอน ซื้อให้ซื้อไม่หยุด ฟ้าแล้วคุณอะไรอะโชยุไม่เห็นทำไงดีโชยุก็เฮียแล้วโซจู <laughs> ล่องโชยุไอ้เฮีย โชยุเฮียอะไร
แต่เราเรียกลุงเจแปนสิ เจแปน
แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้ แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไรอีกแค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้ว ชีวิตฉันเพียงพอแล้ว ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้
ว่าไงน้องชาย
ขอบคุณไมบาร์มากครับคุณไมเบียร์มากนะครับ
มาดูเพลง
ไมเบียร์เครื่องดื่มดีๆที่ชาววัดสตีแนะนำขอบคุณทุกคนมากครับขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้คริสต์มาสครับ
วันนี้คริสต์มาสเหมือนกันครับพี่สำรี ครับ เฮ้ยขอบคุณน่าดูเพลงเขาก็ดูชิลเนาะแต่ดูเต้นแบบ
คนน่ารักดู happy นะครับเนี่ย
ยังมีอีกหลายคนนะครับท่านผู้ชมฮะไอ อะไรเขาเรียกอะไรนะศิลปินที่เรามาในวันนี้ยังไม่รอช้าเอาคนต่อไปลงมาดีกว่าอยู่ไหนเอ่ย
ครับผม
พี่โกร้องโคตรเพราะอ่ะเมื่อกี้
พี่โกอัพพี่ไม่ได้ร้องครับน้องพี่นั่งอยู่ครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับ
อะไรก็ดีไปหมดพี่โกของพี่
นั่นเอาอีกแล้ว
ครับผมยังไม่ได้เลยครับผมมางาน
อยู่ไหมนักร้องคนต่อไปอยู่ไหนเอ่ย
มิสเตอร์เวียเด็กโก
ยังไม่ได้
โอเคครับ
ใครที่คาดหวังครับพี่โกเพลงสุดท้ายนะครับ
ลุยเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่มีครับน้องซุดครับเพลงสุดท้ายครับผม พี่ไม่ดังอะร้องไม่เพราะหรอกครับน้องชาย ดีทุกคน
เห็นได้เลยมา
ทุกคนไหม รอฟังเลย
ควีน เดี๋ยวจะไปขายของจะไปด้วยกัน
พี่ พี่งานไหนครับเนี่ยพี่ดูแบบ
ใครเขาเปลี่ยนกัน
อุ้มเลยครับขี้เกียจเดิน
โอเกิน มานี่เลย
อุ้มเลยครับขี้เกียจเดิน
พี่สิงห์ว่าซีจากวันพี่สิงห์นะคะ
อุ้มเลยครับขี้เกียจเดิน
สาวคนชิวๆไปก่อนนะคะ
โอเค
ใช่แต่กูก็อยากฟังคนนี้
เฮ้ยมาทันพอดีเลยเฮีย
But no one ever left me quite this sore. You was cut deeper than the knife. Now I need someone to bring me back to life.
ผมก็อยู่เนี่ย มาทันพอดีเลย
Got a feeling that I'm going under, but I know that I make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleed until I can't breathe. I'm shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches.
ไม่มีหนทางไหนแจ่มเท่าปั่นปากกาเราแล้วแหละบิงครับทุกคนสวัสดีครับพี่บี
Oh, you let me in.
และอีกไม่เกิน1 อาทิตย์เดือนเวลขึ้นมาวันหลักละ ไม่เอาหรอพี่ยืมไม่เลย 60M กับหาแก๊งอีก 40M ลองยืมสภาหรือว่า M คืนพี่เฉินทีเดียวจบค่อยใช้สภาเอา
Now I'm gonna reap what I sow. And we're seeing red on my own.
เกลพี่ไม่ยอมเองหรอกน้อง
Got a feeling that I'm going under, but I know that I make it out alive if I
ติดลิขสิทธิ์นะฟ้า กูก็กลัวติดลิขสิทธิ์เหมือนกันไอ้เหี้ยเขาร้องเพราะเกินด้วยไอ้เหี้ย
Move on.
สัตว์
You watch me bleed until I can't breathe. I'm shaking, falling onto my knees.
มาใครอะน้อง
And now that I'm without your
Queen.
สวัสดีครับ
kisses,
ครับสวัสดีครับ
I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. And now
ตัวลิขสิทธิ์ไม่นี่ร้องเพราะเกิน
without your kisses, I'll be needing stitches. Needle in the thread, gotta get you on my hand. Needle in the thread, gotta wind up there. Needle in the thread, gotta get you on my hand. Needle in the thread, gotta wind up Needle in the drink, gotta get you out of my hand. Needle in the drink, gotta wonder needle in the drink, gotta get you out of my hand, get you out of my hand. You watch me until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come
ฟ้าดูเสื้อแดงหน้าไอ้เสื้อแดงที่อยู่หน้ามึงเต้นดิฟ้าไอ้เสื้อแดงอะ
เห็นละเห็นละ
I'll be needing
หน้าโดนต้องตีไหน
ขอบคุณค่ะ จากเพลงของชอว์เมนเดส
เดี๋ยวไอคนหน้ากล้องเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยคุณบังกล้องสดอยู่นะครับเนี่ย
เอ้าขอโทษครับ
ครับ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  สวยสวยเลยโกสวยเลย
เดี๋ยวเชิญทุกคนมาหน้าเวทีล้อมวงหน่อยครับล้อมวงหน่อยล้อมวงหน่อยล้อมวงหน่อย
เก็บภาพหน่อยครับขอเก็บ
ล้อมเลยครับล้อม
เก็บภาพนิดนึงครับขอเก็บภาพนิดนึง
ระยะไกลล้อมเลยครับล้อมเลยครับ
ล้อมเลยขอล้อมเลยครับล้อมเลยครับล้อมเลย
ไม่รู้ว่าเธอรู้ไหม
รบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในงานนะครับมาล้อมวง
ว่าเพื่อนคนนี้ชอบเธอเท่าไร
ยกเบาๆหน่อยนะครับ
ใครที่ยังไม่เหมือนนะครับ
หน้าร้านกาแฟในตอนสายไม่เห็นหน้าเธอแล้วใจมันก็จะหาย คือมีเธออยู่ใกล้ๆเวลาจะเหนื่อยมีเธอเป็นกำลังใจบอกกันตลอดว่าไม่ต้องคิดอะไรฉันอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหน
ไอ้เหี้ยน่ะเขาขึ้นไปยืนข้างบนเลยสัตว์
แต่คนที่กอดบอก
พี่ตุ๊ดไอ้คนเต้นอ่ะมันขึ้นไปยืนข้างบนแล้วไอ้เหี้ย มันขึ้นไปเต้นอยู่ข้างบน
แค่เธอ
ไอ้เหี้ย ปวดจัดอะ
ยืนข้างกันตรง
ไหนเนี่ย
ไอ้สัตว์
แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้ว
คนยกมือครับแดนหนึ่งพร้อมกันครับแดนหนึ่งพร้อมกันครับแดนหนึ่งครับแดนหนึ่งครับ ยกมือครับยกมือครับยกมือแดนหนึ่งครับ
ร้องเพราะจัดเลยไอ้เหี้ย
เธอเข้ามาอยู่ในใจแต่เมื่อไรแต่เมื่อไรฉันก็ไม่รู้
แม่งวนจัดเลยฟ้า แม่งวนจัดอะ
ก็เป็นเพื่อนที่โคตรสนิทให้เธอได้เขียนเรื่องของเราหน้าแรกๆทุกๆเล่มใน friendship
แกรู้ปะเนี่ยอะไรคือ friendship
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ก็ friendship ไง
ทุกวันที่ดีก็มีเธออยู่ใกล้ๆเวลาจะเหนื่อยมีเธอเป็นกำลังใจบอกกันตลอดว่าไม่ต้องคิดอะไรฉันอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหน
เหี้ยร้องเพราะจัดเลย
เหี้ยนึกว่าแบบ
นึกว่าเปิดเนาะ
อยากจะฟังไปสักนาทีเท่านั้นว่า one two three แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้างกันตรงนี้ แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้วเอ้ยไอ้ทุกนาทีผ่านไป กับเรื่องของเราเอาไว้ แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้าง กันตรงนี้นี้ แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้วเอ้ยไอ้ทุกนาทีผ่านไป กับเรื่องของเราเอาไว้
จะเป็นเต้นลงมาร้องให้ก็ต้อง
ขอบคุณวอซิตี้ด้วยครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่พาเรามาเจอกันในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่
ร้องจนกูคิดว่าเปิด YouTube
ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และขอเสียงให้มิวสิกหน่อยแล้ว แต่ยังไม่จบแต่ยังไม่จบ
หรือว่าเปิด YouTube เนาะเสียง
แต่ยังไม่จบนักร้องบอยมิวสิกยังไม่จบนะเหลืออีกเพลงหนึ่ง
ยังมีโกไล่เขาอีกครับโกไล่เขา
ยังเหลือกดลี่ครับอีกเพลงนึงครับกดลี่ครับ
เครื่องดื่มดีๆ ต้องคู่กับเพลงดีๆ เพราะว่าเพลงดีเครื่องดื่มต้อง connect กันได้เพราะอะไรครับผม เพราะอะไรครับตรงชุด
ไม้ครับผม
เครื่องดื่มไม้ครับ connect ได้ทุกไอเดียฮะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
นั่นฟอร์ดแรปเตอร์ครับไม่ใช่ไม
ไมเลนเจอร์
ไม่มีครับไมเลนเจอร์
โทษทีครับ
มีครับ
เชิญเชิญเชิญนักร้อง สิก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  โอเคไป แยก
ป่วนจัดไอ้เหี้ยแต่ร้องเพอจัด คนนี้สุดจริงร้องเพอมาก
กูอยากให้พี่ต๊อดทารารัตหน่อยป่ะ
เฮ้ย
เออ
มิเกล
ทารารัตมากูบอกให้พี่เจ๊กอะ
เอาเองเลยไงน้อง
งานพังอ่ะ เขาเรียกว่าร้องหลบลิขสิทธิ์พี่
น้องงาน
ไอ้เหี้ยแต่มิวสิกร้องดีจริง
เดี๋ยวเขาไปจกผับกับไอ้จกผับ
นึกว่าแบบเพลงในยูทูบที่เขาร้องเลยอะ
ใช่ เขาอยู่ไหนวะขอลายเซ็นได้ปะ
เดี๋ยวไปหาขอไลน์มึงเหรอ
ลายอะไร
เซ็นอะลายเซ็นลายเซ็น
อ๋อลายเซ็น ควีนขอลายหน่อยได้เปล่า ขอลายหน่อยได้ไหม
ลายเซ็น
อยากได้ลายด้วยไอ้พี่
เฮ้ย มาน้องเดี๋ยวเป็นนายกใจเย็น
ลายเซ็นลายเซ็นนะ
เป็นนายกใจเย็นโหล
ลายเซ็นห้านี่
โอเคโอเค
ใช่ครับ ขอแก้ตัวอีกสักเพลงแล้วกันนะครับลืมเปิดหมวกครับ
จัดดีเหี้ย
ตื่นเต้นไปหน่อยครับไม่ได้ร้อง
เปิดหมวก
ร้องมากเลยครับผม
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ร้องทานแล้วครับเนี่ย
โอ้โหใช่ครับ
เนี่ยว่าร้องทานเลยป่านนี้คอแตกไปแล้วผม
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
ไอ้ฟ้า
โอ้ชี้ไปร้องตัวเองก็เถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ร้องเอ้ย
ฟ้ามึงดูหัวม่วงเนี่ยไอ้หัวม่วงที่ยืนหน้าเรา
แล้วกันนะครับ เพลง
ที่ต้องโดนส้นตีนอะเอาจริง
โอ้โห
คือใครวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้คนมาร่วมงานเนี่ยโคตรมึนไหนอ่ะเดี๋ยวบอกแกพี่โกะ
ใครที่ยังอกหักนะครับผม ก็ฝากเครื่องดื่มไมเบียร์ด้วยนะครับ
ดูมันสด
ใคร เอ่ยจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นอย่างไร ใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กัน ในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
อกหักว่ะบอกเมียไม่ได้
ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ไปไหนอะ
เดี๋ยวหลังรี
เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้มันจะไม่มีใครเข้าใจความรักนี้ โอ้ คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กัน ในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
อะไรพี่ โอ๊ยโทษ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใด ในโลก นี้
ขอบคุณสำหรับไอเดียครับ
ยาฮู
โอ้ผมไม่อยากรู้เลยแฟนพี่จะแบบอยากฟังเพลงบ่อยขนาดไหนครับพี่ชาย เพลงหรือนักร้องครับเพลงไม่น่าหล่อเนาะ
เสียง
ขอบคุณครับ
เพราะไม่ไหวเพราะไม่
โอเคฮะโอเคครับ
มิสเตอร์เบียร์ร้องเพลงด้วยครับ
น่าจะเรียกว่าจบหมดครบถ้วนมิสเตอร์ไมค์อยู่ไหมมิสเตอร์ไมค์มิสเตอร์ไมค์ไหนมิสเตอร์ไมค์อยู่ไหมน่ะ
อยากฟังพี่โกครับ
อยู่ข้างหลังครับ
ไหนอยู่ไหนเอ่ย
พี่โกขอหนึ่งเพลงครับ
ผมอยู่นี่ครับ
ครับ
มิสเตอร์ไมค์กับมิสเตอร์เบียร์ครับ
ถ้าพี่โกร้องผมจะใส่ทีมได้เยอะเลยครับ
มิสเตอร์ไมค์อันนี้เราน่าจะจบครบทุกศิลปินที่เราเตรียมมาในงานวันนี้นะฮะ
โอเค
อยากเห็นพี่โกร้องอะครับ
อยากฟังพี่โกลายเขาครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันบ้านนะครับผมเสียดายมากวัน My Music พวกคุณไม่ว่างกันนะครับ แม่ถ้าอยู่กันวัน My Music นี่ผมรับรองร่ำรวยเงินทองกลับไปทุกคนแน่ๆร้องดีขนาดนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ My Connect ได้ทุกไอเดียนะครับก็ใครสนใจก็มีเว็บแอปที่เซเว่นนะครับยังไงก็แวบไปดูได้นะครับเรื่องราคาไม่อยากจะออกสื่อเท่าไหร่พอดีผม stream อยู่เดี๋ยวผมจะบินได้ งั้นก็ไว้มีโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็จะได้มาร่วมกันใหม่นะครับอย่างวันนี้เราก็มีทั้งหมด 6 EP เนาะงวดหน้าก็หวังว่าจะได้มีมากกว่านี้นะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวจะมีมิสเตอร์เบียร์อยู่เล่นกับคนอื่นๆต่อนะแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะครับ พอดีผมโดนไล่ออกนะครับ โทษ โอเคขอบคุณมากแล้วก็มีคนแฟนคลับในช่องเขาฝากบอกมาว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ร้องเพลงเพราะมากนะครับเดี๋ยวผมส่ง contact ให้เขาไปติดตามนะครับ
โอเคโอเค
ครับ
เอาว่าวันนี้เนี่ยงานคอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยฮะงานของ My Bar วันนี้เนี่ยก็น่าจะ จบลงเท่านี้นะครับทุกคนฮะยังไงก็ขอขอบคุณ
เอ้ยยังเอ้ยฟูใครผิดคิว
โอ้ยได้ตั้งแต่ตอนเพลงแล้วมีตายอีกแล้วนี่โอ้ตายแล้วโอ้ตายด้วย
ตายทุก
ตายทุก EP
ไปโบ๊ทจัดการ
เตอร์ไมค์ตายทุก EP
เฮ้ยมิสเตอร์ไมค์มึงตาย EP แรกเว้ยมิสเตอร์เบียร์ตายทุก EP มิสเตอร์ไมค์ไม่เกี่ยว
ชิบหาย
นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามาร่วมนะรวมไปถึงผู้เล่นทุกๆคนนะครับที่ผ่านมาตลอด 6 EP ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทาง w a City นะฮะแล้วก็ แล้วเดี๋ยวใครที่มารอแลกเนี่ยไอ้ส่วนของ My Ticket เนี่ยครับก็จะมีโต๊ะแลกอยู่ด้านหลังน่าจะเห็นกันหลายๆคนแล้วแหละนะครับก็ใครที่จะแลกก็เดี๋ยวเชิญแลกกันได้ตามปกติเลยนะครับแล้วส่วนกิจกรรมต่อๆไปจากทาง w a City รวมไปถึงกับทาง My หรืออะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเกิดจะมีอะไรกันต่อเนื่องก็เดี๋ยวฝากทุกท่านรอติดตามหน้า Fanpage w a City ด้วยหรือไม่ก็ทาง Discord นะครับจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมา ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะฮะในปีหน้าแต่สำหรับปีนี้เนี่ยก็โอ้โหนี่ก็มาถึงช่วงท้ายปีแล้วนะครับสำหรับช่วงปีใหม่ใช่ว่าเอาเป็นอวยพรเลยแล้วกันนะฮะสำหรับปีใหม่ใครไปไหนอะไรยังไงก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยและสำหรับวันที่ 24 25 วันที่ก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอเขาดาวน์พร้อมกันในเมืองอีกทีวันที่
จะได้กลับมาฟาร์ม
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาร่วมฟังเพลง
ไม่คือถ้าใครยังเล่นอยู่นี่ก็ฟาร์มปกติเลยอันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์นงเคลียร์นี่อ่ะถ้าขายสล็อตออกอะไรยังไงก็เดี๋ยวกลับมาขึ้นแก๊งหลังปีใหม่อีกรอบนึง
ใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกครับสำหรับใครที่อยู่ยันจบงานเดี๋ยวเราจะมี my ticket ให้เพิ่มเติมนะครับ
เงินแก๊งไม่ส่งแล้ว
เป็น2แถวแล้วกัน
ส่งอะไรกัน
มันจะมีนายกอีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ย
ต้องเคลียร์หนี้ก่อนวันที่ต้อง
แถว
เคลียร์ก่อนวันที่25
โอ้โหเร็วใช่นะพอแจกตั๋วเนี่ย
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอขายของก่อน
ฟ้า
อ่ะมา
ฟ้านี่
เดินขึ้นมาทีละคนเดินขึ้นมาทีละคน
นี่รถประมูลอยู่หน้าร้านปะ
อยู่
เดี๋ยวพี่จะไปเอาตั๋วที่บ้านแป๊บนึงพี่จะมาแลกเอ็งมีกี่ใบอ่ะ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวเอ็งได้2ใบเอ็งเอาไหมพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่แบ่งกระชายเปิดนิดนึง
มันแลกตั๋วใบหนึ่งมาได้กระชาย
10ต้อง10ใบแลกได้ อันนี้พี่ก็พี่อันนี้พี่ไม่ชัวร์ว่ะเอ็ง
เรามารับ ticket ที่ไหน
เนี่ยรับที่แถวเมื่อกี้ไง กดล็อกรถประมูล
ควีนเข้าไปรับ
โกเว่น
เข้าไปรับ ticket ด้วย
ฟ้าปลดล็อกรถประมูลให้พี่หน่อยฟ้า
อ่ะ
ก็ตั๋วที่
มา
ที่ตู้ที่บ้าน
ปลดให้เรา ครับคุณฮาเดส
ไอ้ดีนะ
เองไปรอรับตั๋ว
สายฟ้าคะเวลาโดนนี่ขายราคาเท่าไหร่
เสนอมาเลยครับเสนอมาเลย
ไม่คือตั้งเกณฑ์ไว้สิ
รู้สึกว่า1ใบ10ลูก
ได้สี่ได้ครับสี่ได้
เองลองแลกดู
สี่
อ้าวก็สี่ก็ตั้งไว้สี่ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
จะได้กี่เท่าไหร่นะ
4 ล้านน่ะเหรอ
ใช่แล้ว1ลี4 ล้าน
แล้วอันนี้ได้เท่าไหร่
ไม่รู้1หรือ2แต่ว่าดีนะเรามาทิศก่อนนะครับ
มีอยู่แค่2ดีนะครับมีแค่2ดีนะ
ได้
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวกลับไปเอา
อะไรนะครับ
เอาเก็บ
ลุงแม็กนี่เดี๋ยวเอาจากผมไปกันแป๊บนึง
เมอร์ลิน
ไม่ได้เก็บไว้ในตัว ไม่รู้มันปนได้
แถวข้างๆผมเลยอีกแถวนึงอีกแถวนึงใครมาตัดมานี่ได้เลยนี่มาหน้าลุงแม็กได้เลย
เอาไปดีรอที่อะไรอ่ะ
ครับ
แถวตับไปหาลุงแม็กได้นะครับฝั่งขวานะครับ นี่เลยครับดี
นี่ครับ
พี่โตโยเขาวิ่งเร็วจัง
ถ้ากูไม่ติดว่ากูมากับควีนนะกูทักเจแปนไปแล้ว
ก็คือแรกวันนี้เลยใช่ปะ
ไปเปิดเลขเงินดีกว่า
นี่ครับ
283
นี่ครับ
887ครับ
447ครับ
37ครับ
ครับ
อะไรวะแค่มาร่วมกิจกรรมก็ได้ตั๋ว ticket แล้วไอ้เหี้ยลุงงี้กูมาตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วไอ้สัตว์เอาไปแลกกาชาโอ้โหจบจัด
อ้าวเลขอะไรนะ
ไปแลกกาชาได้ด้วยหรอ
เลขอะไรครับ
711ครับ
โคโค่ครับ มา
174ครับ
ได้เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวของซิกล้อก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาให้
คนละรอบนะครับแถวดูไม่ค่อยลดเลยเนาะ
ไปสิแยกไปเลย
เหมือนกันครับ
เลข200ครับ เอาไปแลกที่อะไรได้วะเนี่ยสรุป
ละครั้งนะครับคนละครั้งนะ
ไม่เบียร์ แลกอะไรวะเอาไปแลกอะไรอ่ะ
อะไร
เอาเนี่ยเหรอ
ประกาศหามิสเตอร์เบียร์ครับจะให้กล่องคริสต์มาสมิสเตอร์เบียร์อยู่ไหนครับ
โอ้
อยู่ไหน ได้เลยนะครับ
ถ่ายเลย
<laughs> โคตรน่ารักอ่ะไอ้เหี้ยเอามาแลกได้เจแปนแฟนโทนี่ดูไว้เองมีหนึ่งใบ เนี่ยมันแลกได้มันแลกอุ้ยเหี้ยมันได้หนึ่งใบมันได้10 ลูกก็ดู เหี้ยหนึ่งใบได้10 ลูกไอ้สัส ปล่อยยัดแม่ใครมาร่วม กิจกรรมได้โอ้โหกาชาลืมอ่ะ นี่ ควีนไปแลก หนึ่งใบมันได้10 ใบไอ้10 ลูกหนึ่งใบมันได้10 ลูก เชี่ยหนึ่งใบมันได้10 ลูกเลยเหรอเอาดี เชี่ยลุงงี้กูร่วมกิจกรรมตั้งแต่แรกแล้วไอ้เชี่ย
ของเก่าอ่ะ
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงฟ้อนมาแต่กูยัง still in my way กูใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง